ก็วันนี้เป็นวันโหวตวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นวันประกาศผล ก็ Jib ก็ขอเชียร์คนที่จะได้ center วันนี้นะคะ <laughs> ก็วันนี้อยากให้มาโหวตกันใช้เสียงกันทุกคนนะคะ จากคนที่เหลืออยู่ ก็ขอบคุณที่มางานเช้าขนาดนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้น้อง Jib ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยมีมุกมาเล่นนิดนึง
ทำไมสิ
อันนี้ที่เล็กค่ะ
อันนี้ทีเล็กครับ
อันนี้ที่ใหญ่
ครับผม
แล้วไหนที่รักล่ะคะ ก่อนอื่นเลยก็
อันนั้นที่ด้วยบ้าจริงเชียว
เฮ้ย ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนจากคะแนนที่ผ่านๆมานะคะ ก็ไม่รู้จะสื่ออะไรออกมาให้ทุกคนได้มากแค่ไหนแต่หนูรู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็มากพอสำหรับหนูตัวเล็กๆคนนี้แล้วก็ วันนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรไว้มากนะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจ แล้วก็ วันนี้จะประกาศแล้วก็ ตื่นเต้นกับทุกๆคนอีกทั้ง 11 คนด้วยนะคะ ขอใครที่ยังไม่โหวตก็อย่าลืมมาโหวตกันเยอะๆนะโหวตกันหมดแล้วแหละใช่ไหม จริงเหรอครับ
มีคนยังไม่โหวตใช่ใช่
โอเคต้องขอบคุณนะคะ ลองโหวตกันเยอะๆนะตรงนู้นอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือให้น้องวิวครับ
ดีครับ ขอดูหน่อยมองไม่เห็น มีคนที่กำลังลงคะแนนอยู่ใช่ไหมก็
ถูกต้อง
ถ้า ยังไงอะมือก็เขียนไปหูก็ฟังไปนะคะ
เยี่ยมครับ multitasking กันแต่เช้าเลย
ใช่ก็ วันนี้อยากให้ทุกคน ยังไงดีเต็มที่แล้วก็ใครที่ยังไม่โหวตใครที่เดี๋ยวฟังเสร็จจะไปโหวตต่อก็จัดสรรเวลากันให้ดีนะคะ แล้วก็ คิดว่าทุกคนน่าจะเต็มที่มากๆหนูเองก็เต็มที่เหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะ เย่เย่อ่ะแอคหนึ่งทีจบ
เสียงปรบมือให้น้องแพรครับ
ขออนุญาตถือโพย
ยินดีเสมอครับ
เหมือนจะมีเรื่องต้องพูดแต่จริงๆแล้วแค่มาบอกตารางงานค่ะทุกคนไม่อยากหาเสียงวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎหมาย ขโมยคำพูดพี่เข็มมาใช้ว่าพี่เข็มอดใช้แล้วนะ
ถ้าคุยกันเรื่องนี้พี่พูดเลยนะยาวนะลูกนะพี่บอกเลย ครับผมเชิญครับ
อ๋อค่ะก็จะบอกว่าทุกคนวันนี้นะคะ เริ่มนับคะแนน 10 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ 11 โมงครึ่งสิ้นสุดเวลานับคะแนนพาสปอร์ต แล้วก็ 11 โมง50 สิ้นสุดการแลกคะแนน H แล้วก็สุดท้ายนะคะ ทุกคนปิดหีบเลือกตั้งตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้เลือกตั้งนะคะรบกวนนะคะ อย่า เสียคะแนนไปอย่างเปล่าประโยชน์นะคะ ทุกคนก็ให้เซ็มบัส
ครับ
เรียกว่า
ตำแหน่
member ให้เรียกว่าตำแหน่ง
ง center และ main unit อ่ะ
ใช่ค่ะ member ในเพลงละกันเป็นหน้าที่ของทุกคนในการจัดเรียงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทุกคนมาขายของอีกแล้ว
ครับ เฮ้ยอะไรสิอะไรสิ
จำได้ไหมคะทุกคนว่า hatobito ขึ้นเวทีกันกี่โมงคะ ใช่เหรอ ใช่ เก่งมากทุกคน hatobito ขึ้นเวทีตอน5โมง15ถึง5โมง45ค่ะ6โมงถึง6โมง45นะคะ เป็น ช่วงของการประกาศผลเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ช่วง1ทุ่มถึง3ทุ่มเป็นเวลาบูธของทุกวงค่ะทุกคนใครที่กำลังรอคอยวงไหนหรือว่ารอคอย stage ของฮาโตะนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาดูได้ แล้วก็แถวนี้มีที่กินข้าวเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นไม่มีข้ออ้างในการมาสายแล้วนะทุกคน
ครับ
และวันนี้เป็นวันที่เดบิวต์ของวงใหม่ของค่ายพวกเราด้วยค่ะทุกคนวงไนเรสก็
ครับ
มาก่อน hatobito ช่วง4โมง55รบกวนมาช่วยกันเชียร์วงน้องของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามได้ตลอดทั้งวันนะครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสในวันนี้ทุกคนกินข้าวหรือยัง
ยังครับ
ยัง ไปกินค่ะ
ถูกต้อง
อิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจแล้วครับ
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะแล้วก็
เริ่มต้นวันใหม่ ครับ
วันนี้ก็ เลือกตั้งวันสุดท้ายแล้วใช่ก็คะแนนของทุกคนไม่ว่ามันจะ มีแค่นิดเดียวแค่1คะแนนก็มาหย่อนใช่แล้วก็ไม่ว่าจะทุกคนไม่ได้หย่อนก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยืนให้กำลังใจกันก็ได้เพราะเราอยู่กันถึงกี่ทุ่มนะ3 ทุ่มเราอยู่ยาวๆรบกวนทุกคนกินข้าวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราเหงา มันกว้างมากอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
<laughs> เหงา
โอเค
อะไรนะคะ
รบกวนทุกคนไปกินข้าวฮะด้านล่างต่อไป
ใช่ค่ะไปกินข้าวก่อนแล้วกลับมา
ครับ
บ๊ายบาย
ครับอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
โหวตไม่ โหวตก่อน โหวตก่อนถึงเที่ยงเท่านั้น
ครับ
รอประกาศด้วยกินข้าวด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่โหวตให้หนูด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพื่อนที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยก็เป็นโอกาสของเพื่อนที่
ทุกๆคน
เรียกว่าอะไรใช่ทุกคนที่ได้มีโอกาสแบบ ได้อยู่ตำแหน่งที่ทุกคนอยากให้อยู่นะคะใช่ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้มิวสิกครับ
ตื่นเต้นมากก็เมื่อคืนถึงขั้นดูดวงมาก็
ดูดวงมาเลย
ดูดวงมาเลยอะแบบว่าทักหมอว่าอนาคตจะเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้าง
อนาคตจะอยู่ยังไงใช่
เป็นยังไงบ้างสิ
หมอดูบอกมาว่า
ว่า
อนาคตอยู่ที่พวกคุณทุกคนครับ ที่เครียดก็คือไปยืนคิดมุกมาเมื่อกี้
ชอบอันนี้ดี
แต่พี่คนไร้อนาคตครับ
ก็อยากจะ บอกว่าก็
เพราะว่าอนาคตพี่ให้หนูไปหมดแล้ว
อันนี้โอกาสโค้งสุดท้ายแล้วก็ถ้าใครแบบว่ามีคะแนนอะไรอีกก็สามารถหย่อนได้นะคะก็
ครับ
มาใช้สิทธิ์กันเนาะจะได้รู้สึกแบบว่าไม่เสียดายทีหลังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราแบบว่าไม่ได้ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นอนหลับทับสิทธิ์
ใช่ค่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะรวมถึงตัวหนูเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่าเพลงนี้ก็หนูก็เชื่อมั่นว่า จัดเต็มอย่างแน่นอนนี่ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
Summer ครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ตื่นกันหรือยังคะ ยังเหมือนกันค่ะ
ยอดเยี่ยมครับเหมือนกันเลยครับ
ไม่ใช่ เหมือนกันเลยทั้งตอนนี้ทั้งหนูแล้วก็พี่เดียวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับนั่นแหละเหตุผลที่ผมใส่แว่นกันแดดครับคุณผู้ชมเชิญครับ
ก็เขียวhatobitoนะคะไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ทุกคะแนนที่ผ่านมาเนาะทั้งตัวหนูแล้วก็น้องๆเองด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็อย่าลืมรีบมาใช้สิทธิ์กันก่อนเที่ยงนะคะ อยากกินข้าวเพลินด้วยนะอยากกินข้าวเพลินด้วยนะคะ อย่าลืมดูเวลากันด้วยนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าหนูจะได้ตำแหน่งไหน หรือว่าจะอยู่ตรงไหนของเวทีก็ตามนะคะ หนูสัญญาว่าจะทำได้ดีที่สุดดีกว่าที่ผ่านมาด้วยนี่
ยอดเยี่ยม
ก็ใช่ค่ะก็จะทำให้ดีทุกๆดีขึ้นทุกๆ stage เลยนะคะ ทั้งหนูแล้วก็น้องๆแล้วยังไงก็ขอฝากhatobitoทั้ง 12 คนด้วยนะคะ
เสียงปรบมือให้น้องเข็มครับ
เสียงดังขนาดนี้น่าจะตื่นกันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้พวกเราน่ารักไหมคะ
ครับ
อุ้ยเสียงเบาไปขออีกทีน่ารักไหมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวตอนช่วงเย็น stage จะน่ารักกว่านี้อีก แต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มากันเช้าขนาดนี้โอ้ยตอนแรกเก็บว่าเฮ้ยจะมีคนฟังเราไหม <laughs> แต่ว่าขอบคุณที่มาโอ้โหเปิดห้างด้วยกันวันนี้นะ
ครับ
ก็สนุกกันให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็เปิดตัววงใหม่ด้วย เป็นวงในค่าย Lot of Tone นี่เองก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยและที่สำคัญวันนี้ลงคะแนนวันสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว ครับ
ก็คงจะพูดเหมือนกับหลาย ๆ คนนะคะว่าขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆ คนที่มอบความรักให้กับพวกเรา มอบความรักให้กับhatobitoเสมอมานะคะ รอยยิ้มของทุกคนก็เหมือนเป็นกำลังใจของหนูบนเวทีทุกๆ ครั้งเลยที่อยากจะมาโชว์เพื่อให้ทุกคนได้เห็น อยากจะมาโชว์เพื่อให้ทุกคนได้มีพลังมีกำลังใจดีๆ มากขึ้น วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่หนูจะทำเต็มที่เหมือนเดิม ก็เชื่อในพลังของทุกคนนะคะว่าจะพาhatobitoพา A Lot of Tone ไปได้ไกลๆเลย ก็ขอฝากน้องปัญญาเบอร์ 16 แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงสุดท้ายยามเช้าครับมีอะไรอยากบอกกับพวกเราทุกคนบ้าง
ค่ะก็พูดกันไปหมดแล้ววันนี้ก็เลยจะมาร้องเพลงให้ฟัง ก็ฟังกันอย่างดีๆนะคะ
ครับ เดี๋ยวอย่าไปตัดมุกน้องกันสิ
1 2 3อยากไปเลือกตั้งไปทำไมไปทำไมอยากเข้าคูหาไปทำไมไปทำไม อยากไป อยากไปไปเลือกน้องมุย
ครับ
เบอร์15นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากฮาโตะทุกคนฝากหนูด้วยนะคะก็ครั้งนี้พวกเราก็เต็มที่กันจริงๆก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะทุกคน อยากไป
ครับ
เลือกตั้ง
อยากไปโอเคครับ
นะคะทุกคน ค่ะก็ น้องๆพูดกันไปกันหมดแล้วเนาะก็ ตื่นแล้วหนูตื่นแล้ว
พี่ยังไม่ตื่นเลยลูก
ตื่นแล้วทุกคนตื่นหรือยังคะ ให้ทาย
ยังนะครับผมตอบให้แทนทุกคน
สมองผมยังไม่ทำงานขอโทษก็ขอบคุณทุกคนที่มากันในวันนี้นะคะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานเนาะในการเลือกตั้งครั้งแรกของ
ครับ
hatobito นะคะก็ อย่าแซว
อย่าตีกัน
อย่าตีกันก็สำหรับวันนี้นะคะใครนะคะย้ำอีกรอบเนาะที่ยังไม่ลงคะแนนนะคะก็ก่อนเที่ยงนะคะแล้วก็วันนี้กิจกรรมแน่นๆมากเลยนะคะ hatobito นะคะก็พวกเราตอนนี้ก็พยายามสงบจิตสงบใจกันอย่างเต็มที่นะคะให้
ครับผม
ใจนิ่งที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะโชว์ให้ทุกคนดูแล้วนะคะในเวลา
5:15 ถูกต้อง
5:15 ใช่ ก็สำหรับหนูนะคะก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่นะคะเพราะปกติเป็นคนพูดมากอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เตรียมใจมาให้ทุกคน 200% นะคะร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
อีกหนึ่งเพลง
อีกสักหนึ่งเพลงเนาะ
ครับผม
เพลงอะไรดีคะ
อยากไปลิไม่เอาแล้วเดี๋ยวเพลงซ้ำ
เอาเพลงซ้ำทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ อ๋อก็ไม่ได้ร้องให้ฟังอยู่ดีไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาแบบพอขึ้นมาแล้วไม่กล้าร้องแล้วเริ่มอายแล้ว เริ่มเขินแล้วก็ไม่ลองแล้วกันค่ะถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวมาฟังที่เล่นนะคะวันนี้นะคะในบูธเนาะแล้วก็ขอฝากอีกรอบนึงนะคะ ทุกคะแนนเสียงมีความหมายนะคะไม่ว่าจะ1คะแนน2คะแนนหรือ3คะแนนนะคะทุกคนก็สามารถเข้าคูหาโหวตการเลือก member ที่ชื่นชอบแล้วก็อนาคตอย่างที่น้องบอกเนาะอนาคตของพวกเราทุกคนอยู่ในมือของคุณแล้วนะคะโปรดเลือก
ครับ
อย่างชาญฉลาดเฮ้ย
โอ้โห
อ้าว
ครับ พี่ support หนูเต็มที่อยู่แล้วลูก
ขอบคุณนะคะก็ไว้เจอกันนะคะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอฝากไอริขอฝากน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ไอ
โอเค คือวันนี้มีทั้งคนพูดคำคมไปแล้ว มีทั้งคนร้องเพลงไปแล้ว งั้นหนูมาเต้น
ครับ โอเคเยี่ยม
อุ้ยทุกคนหนูเขินมากเลยตอนแรกหนูคิดนานมากว่าหนูจะทำดีไหม
อย่าไปกลัวลูกอย่าไปหยอง
ได้ งั้นเดี๋ยวหนูจะโชว์
สักหนึ่ง step ยามเช้าจากน้องแบมครับ
โอเค คือวันนี้หนูหลอนหูมาก เพราะว่าน้องวิวร้องกรอกหูนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะเต้นให้ทุกคนดู
นั่นก็คือ
หนึ่งสองสามไป Hey booty booty bam bam let's go body body boom boom Hey booty booty bam bam let's go body body boom boom <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนก็ เรียกว่าการเต้นของหนู
ครับผม
ก็อาจจะพอให้ทุกคนยิ้มได้บ้างนะคะ ยามเช้าวันนี้แล้วก็เมื่อเช้าหนูเห็นคุณสายลุงด้วยนะคะ หวังว่าพวกเราทุกคนจะเป็นสายรุ้งในใจของทุกคนนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกวันนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปยันเย็นเลยขอบคุณค่ะ
น้องแบมครับคุณผู้ชม
ขอบคุณแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยว อยู่ให้คุ้ม airtime ก่อนลูกโอเค
ค่ะก็วันนี้ฝนตกเนาะมีใครติดฝนไหมคะเนี่ย มีใครหรือเปล่า
มีใครติดฝนไหมฮะ ติด
ว่า
เป็นคำถามที่ดี
ติดเจอกันใหญ่นี่ ว้ายตอบดีมากเลยค่ะ ใช่ก็วันนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ลงมาลงคะแนนแล้วก็มานับคะแนนแล้วก็ลงคะแนนก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ของทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมมาโหวตพวกเราทั้ง 12 คนด้วยใช่ค่ะ ก็อย่าลืมทานข้าวด้วย แล้วก็มาดู stage เราตอน
กี่โมงนะกี่โมงนะ
5:15
อ่า
ใครบอกตี 2
อะไรนะตี 2
แต่เดี๋ยวตีเลยบ้าจริงเชียว ครับผม
ค่ะก็ยังไงก็ฝากพวกเรา hatobito เนี่ยนะคะพวกเราแบบตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆเลยค่ะในครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็มาเชียร์พวกเรากันนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้น้องบีมครับ